สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ แปด กันยายน วันสุดท้ายของสัปดาห์แบบนี้ยังมีฟุตบอลที่น่าสนใจลงทำการแข่งขันหลายต่อหลายรายการ ไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าเนชั่นลีกหรือฟุตบอลเซกุนดาสเปน จึงคัดที่เด็ดกันมาให้ สาม คู่หากพร้อมกันแล้วก็ลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นขออนุญาตฝากกลุ่มไลน์รวมที่เด็ดเซียนบอลทั้งบอลสดบอลเต็งบอลสเต็ปบอลติดดาวมีรวมไว้ในกลุ่มเดียว สนใจเข้าร่วมกลุ่มแอดไลน์ตามนี้ได้เลยครับ ไปกันที่คู่แรกเวลาสามทุ่มสิบห้าในศึกเซกุนด้าลีกสเปน การ์ตาเกน่าพบกับเลบันเต้ โดยคู่นี้เลบันเต้ต่อปอปอ ส่วนผลงานการเจอกัน ห้า เกมหลังสุดของคู่นี้เป็นการ์ตาเกน่าชนะ สอง ครั้งเสมอ ศูนย์ ครั้งและเลบันเต้ชนะ สาม ครั้ง ส่วนผลงาน สิบ เกมหลังสุดทุกรายการของการ์ตาเกน่าชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ สาม แฮนดิแคปเปิดราคา เก้า ครั้งเข้าวิน เก้า เสมอ หนึ่ง เสีย สาม และจบสกอร์สูง ห้า ครั้ง ส่วนทางฝั่งทีมเยือนค้างคาวน้อยเลบันเต้ สิบ เกมหลังสุดทุกรายการ ชนะ หก เสมอ สี่ แพ้ ศูนย์ แฮนดิแคปเปิดราคา เก้า ครั้งเข้าวิน แปด เสมอ ศูนย์ เสีย หนึ่ง และจบสกอร์สูง สี่ ครั้ง คู่นี้ทางฝั่งเจ้าบ้านการ์ตาเกน่าเกมก่อนเพิ่งบุกเอาชนะเอโดเซ่มา สองต่อหนึ่ง แต่ภาพรวมก็ยังไม่น่าไว้ใจมากนักเพราะ สอง เกมก่อนก็แพ้รวด ในขณะที่เลบันเต้แม้อาจจะเสมอมา สอง เกมรวด แต่พวกเขาก็ยังไม่แพ้ใครใน สาม นัดแรก อีกทั้งยังแพ้แค่เกมเดียวจาก สิบ เกมหลังสุดในการมาเล่นทีมเยือน นอกจากนี้ทางเลบันเต้ยังสามารถเอาชนะมาแล้ว สาม นัดติดต่อกันยามมาเยือนในสนามแห่งนี้สถิติคมมิดแบบนี้กับเรทราคาที่เปิดมาแค่ปอปอแนะนำว่าอยู่เชียร์ทางฝั่งทีมเยือนดีกว่า ฟันธงเลบันเต้บุกชนะการ์ตาเกน่า สองประตูต่อหนึ่ง ไปกันที่คู่ที่ สอง เวลา ห้าทุ่มในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกสโลวาเกียพบกับอาเซอร์ไบจาน โดยคู่นี้สโลวาเกียต่อ หนึ่ง ลูก ส่วนผลงานของคู่นี้ก็เจอกันมา สี่ ครั้งเป็นสโลวาเกียชนะ สาม ครั้งเสมอ ศูนย์ ครั้งและอาเซอร์ไบจานชนะ หนึ่ง ครั้ง ส่วนผลงาน สิบ เกมหลังสุดของสโลวาเกียชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สอง เข้าวิน หก เสมอ ศูนย์ เสีย สี่ และจบสกอร์สูง สี่ ครั้ง ในขณะที่ทีมเยือนอาเซอร์ไบจาน สิบ เกมหลังสุดชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ เข้าวิน ห้า เสมอ หนึ่ง เสีย สี่ และจบสกอร์สูง หก ครั้ง คู่นี้ทางฝั่งสโลวาเกียประเดิมสนามนัดแรกโดยการเอาชนะเอสโตเนียมา หนึ่งต่อศูนย์ แม้จะทำได้เพียงเฉือนเอาชนะคู่แข่งแต่ตามเกมและพวกเขาก็ดูเหนือกว่าคู่แข่งเป็นอย่างมาก ซึ่งถ้านัดนี้สามารถปรับปรุงเกมรุกได้ก็น่าจะยิงประตูได้มากกว่าเกมก่อนแน่นอน ขณะที่ทีมเยือนอาเซอร์ไบจานพวกเขาก็เป็นรองอย่างชัดเจนทั้งชื่อชั้นและขุมกำลัง แถมเกมแรกพวกเขาก็แพ้สวีเดนมาก่อนถึง สามต่อหนึ่ง เรียกได้ว่าเกมรับยังมีข้อบกพร่องให้เห็นเยอะมาก ซึ่งนัดนี้ต้องออกมาเยือนบอกได้เลยว่าคงโดนพับสนามบุกทั้งเกมแน่นอน เพราะฉะนั้นขออยู่เชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านดีกว่า ฟันธงสโลวาเกียชนะอาเซอร์ไบจาน สามประตูต่อหนึ่ง และคู่สุดท้ายเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกสวีเดนพบเอสโตเนีย โดยคู่นี้สวีเดนต่อ สอง ลูก ส่วนผลงานของทัพไวกิ้ง สิบ เกมหลังสุดทุกรายการชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ แฮนดิแคปเปิดราคา เก้า ครั้งเข้าวิน สาม เสมอ ศูนย์ เสีย หก และจบสกอร์สูง เจ็ด ครั้ง ส่วนฝั่งทีมเยือนเอสโตเนีย สิบ เกมหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ เจ็ด เข้าวิน สาม เสมอ สอง เสีย ห้า และจบสกอร์สูง ห้า ครั้ง คู่นี้ถือว่าระดับทีมต่างชั้นกันอย่างชัดเจน โดยสวีเดนแสดงให้เห็นถึงความต่างชั้นมาแล้วในเกมแรกโดยการเอาชนะอาเซอร์ไบจานมา สามต่อหนึ่ง แถมวันนี้จะได้กลับมาเล่นในบ้านเจอกับคู่แข่งที่ระดับไม่ต่างกันในเกมก่อน ขณะที่เอสโตเนียผู้มาเยือนแม้นัดแรกจะแพ้แบบเฉียดฉิวก็ตามแต่พวกเขาก็เป็นรองทุกอย่างในเกมนั้น จึงเชื่อว่าเกมนี้ทัพไวกิ้งน่าจะไม่พลาดในการปิดบ้านเอาชนะเอสโตเนียไปอย่างขาดลอย เพราะฉะนั้นขออยู่เชียร์ทางฝั่งทัพไวกิ้งดีกว่า ฟันธงสวีเดนเปิดบ้านชนะเอสโตเนีย สามประตูต่อศูนย์ สุดท้ายนี้ขอฝากโปรโมชั่นประจำเดือนกันยายน สมาชิกใหม่เพียงโชว์บิลแลกสเต็ป ห้า ขั้นต่ำ ห้าร้อย บาท รับฟรีทันที สามร้อย บาท และได้รับ หนึ่ง สิทธิ์ในการทายผลฟุตบอลสเต็ป หก คู่ถูกหมดรับไปเลย ห้าพัน บาท สนใจเข้าร่วมกิจกรรมหรือสอบถามรายละเอียดคลิกที่ลิงก์คอมเมนต์แรกได้เลย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ